สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2566 การแจก Wallet ฟรีในวันนี้หรือในคลิปนี้จะเป็นการแจกโค้ดอั่งเปานะคะ ซึ่งโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้ได้มาจากแอปนี้นะ tapcoin เป็นแอปที่เล่นเกมแล้วก็สะสมเหรียญทองถอนเงินเข้า True Money Wallet ตอนนี้คนที่มี Tapcoin ก็น่าจะดาวน์โหลดครั้งแรกก็น่าจะถอนได้เลยนะ 1 บาทสำหรับคนที่ เพิ่งมีครั้งแรก แต่สำหรับคนที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว การถอนเงินของ Tapcoin ก็จะเริ่มต้นอยู่ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มี 6 บาทไหม 6 บาท 7 บาทไหม แต่ว่าส่วนตัวของนุชถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 200 ค่ะ อันนี้คือในหน้าการถอนของ Tapcoin นะ ถอนเข้า True Money Wallet ก็ได้ เติมเงินเข้ามือถือก็ได้ เติมเพชร เติมคูปองใน Free Fire ใน ROV ก็ได้ สูงสุดที่เขาให้ถอนแต่ละครั้งจะอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ อันนี้คือการถอนจะเป็นแบบนี้ ส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมของ Tapcoin ก็ดาวน์โหลดแอปพวกนี้มาเล่น เนี่ยค่ะ มันจะมีแอปต่างๆให้เราดาวน์โหลด แต่ถ้าบางคนความจำเครื่องน้อยก็มาเล่นตรงมินิเกมก็ได้ มินิเกมเราก็สามารถเล่นแล้วก็สะสมคะแนนได้เหมือนกัน นี่นะคะ อันนี้ไม่ต้องดาวน์โหลดนะ ใครที่ ไปดาวน์โหลดแล้วรู้สึกว่าไม่ได้คะแนนก็ตรงเนี้ยได้ มินิเกมตรงนี้ได้ นี่ เกมก็เยอะอยู่นะคะ ประมาณนี้ ส่วนกิจกรรมตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกอิน เราสามารถล็อกอินทุกวันเพื่อที่จะรับคะแนนได้ หรือภารกิจรายวัน นี่ ภารกิจรายวันก็จะอยู่ตรงนี้ เล่นมินิเกม ดูวิดีโอตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือใครที่อยากจะแนะนำเพื่อน เขาก็มีโบนัส VIP จากการแนะนำเพื่อนด้วยนะคะ เราก็สามารถไปกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน การแนะนำเพื่อนจะอยู่ตรงนี้ เชิญเพื่อน การที่เพื่อนกดต่อจากลิงก์ไม่ต้องใส่รหัสคำเชิญนะ นี่เราก็กดตรงนี้ไปเลย ตามนี้ กดคัดลอกไปแล้วก็ไปแนะนำเพื่อนนะ ประมาณนี้นะสำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ส่วนเมนูอื่นๆก็ไม่มีอะไรค่ะ เพราะว่า Tapcoin หลักๆของแอปนี้ก็จะเป็นการเล่นเกม นี่มินิเกม คือส่วนตัวที่ชอบเล่นเกมก็จะเป็นเล่นตรงมินิเกมมากกว่า เพราะว่ามันมีเกม ให้เล่นเยอะ มีเกมให้เล่นหลากหลาย เกมเล่นง่ายเล่นสนุกไม่ต้องดาวน์โหลด ตามนี้ แต่ถ้าใครอยากจะดาวน์โหลดอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ การดาวน์โหลดแอปอ่ะมันจะมีบางตัวที่ เดี๋ยวขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะ มันจะมีบางตัวที่เพียงแค่เราทำการดาวน์โหลด แล้วก็เล่นอีกประมาณ1นาทีเราก็จะได้รับคะแนน นี่จะอยู่ตามนี้ ซึ่งแต่ละเกมภารกิจแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกัน บางตัวก็จะเป็นภารกิจ 30 วัน บางตัวก็จะเป็นภารกิจ 15 วัน เห็นนะ เล่นเกมนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ลองเล่นดูแล้วกันนะคะสำหรับคนที่อยากได้เงินฟรี ส่วนการใส่โค้ดอั่งเปา โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกนะคะ แอดมินเขาแจ้งไว้ว่าจะได้รับเงินอยู่ที่1ถึง150 บาท จำนวนคนที่ได้รับมี 100 คน อยู่ที่ระบบอยู่ที่แอดมินเขาสร้างให้ เพราะว่าโค้ดอั่งเปาของ Tapcoin แล้วก็ Go Daily อ่ะจะเป็นแอดมินเขาสร้างให้นุ่นไม่ได้สร้างเองก็เลยไม่แน่ใจเรื่องจำนวนเงินกับจำนวนคน แต่ว่าอันนี้คืออิงตามยอดที่แอดมินเขาแจ้งให้นะ ก็จะประมาณแบบนี้ ใครที่มาช้าเกิน 100 คนแรกก็ได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่า ก็ได้รับคะแนนหรือได้รับเหรียญไป ไม่ใช่ว่าได้รับ wallet แต่ถ้าเรามาทันใน 100 คนแรกเราก็ได้รับ wallet ฟรี การใส่โค้ดอั่งเปาจะอยู่ตรงนี้ โค้ดอั่งเปา 100 ซอง เดี๋ยวพิมพ์ตามได้เลยนะคะ โค้ดอั่งเปาจะเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะ M O N A L I A 36 M O N A L I A 36 เสร็จแล้วกดที่แลกรับ หลังจากนั้นก็ไปกดถอนเงิน ในคลิปก่อนนู้นที่มาแจกโค้ดอั่งเปาของ Go Daily มีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า ระบบแจ้งไว้ว่าเขาได้รับเงินแบบนี้ใช่ไหม แต่พอเวลาเขากดถอนออกแล้วระบบมัน error เขาก็กดกลับ เขาก็เลยไม่ได้รับเงิน คือในคลิปนั้นน่ะนุ่นบอกไปแล้วนะคะว่าให้เราทำยังไง ให้เรากลับมาที่ประวัติการแลกรับตรงนี้ใหม่ เสร็จแล้ว ให้เราเลื่อนหาตัวแดงๆที่เขาเขียนว่า ถอนเงิน เราก็กดถอนเงินอีกรอบนึงแค่นั้นเองนะ ก็ ไม่ได้ยากค่ะ ใครที่มีปัญหาในการถอนเงิน คือในบางครั้งระบบมันอาจจะ error หรือในบางครั้งคนเขาใส่โค้ดอั่งเปาพร้อมกันหลายๆคนทำให้ระบบมีปัญหาก็สามารถมาถอนใหม่ได้นะ ส่วนใครที่มาไม่ทันก็ได้รับเหรียญแทนอยู่ที่ 300 เหรียญ ซึ่งเหรียญเราก็สามารถสะสมถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ เมนูอื่นๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ เมนูของเขามีเยอะพอประมาณ เกมมีให้เล่นเยอะ ใครที่เป็นสายเกมยังไม่มีแอปนี้ก็แนะนำนะคะ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป Tapcoin เล่นได้เฉพาะ Android นะ ใครใช้ iOS อยู่ไม่สามารถเล่นได้ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจกโค้ดอั่งเปาของ Tapcoin ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึง กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ